ก่อนที่คุณจะไปกู้เงินกับอะไรที่ไหนอย่างไรนะเนี่ยคุณควรจะเข้าไปรีเช็คกับการธนาคารแห่งประเทศไทยซะก่อน คุณสามารถเช็คได้ด้วยตัวเองนะ คุณจะได้รู้ว่าสถานที่นั้นเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายแล้วหรือยัง อย่างน้อยเนี่ยก็ทำให้คุณห่างไกลพวกที่เป็นเงินกู้นอกระบบ พวกที่เป็นดอกลอยอะไรต่างๆเนี่ย คุณเชื่อไหมว่าพวกนั้นเนี่ยทำให้คุณหมดตัวทำให้คุณจ่ายไปแล้วเนี่ย มันไม่จบสักที แล้วที่นี่ก็เป็นสินเชื่อที่ถูกกฎหมาย ฉะนั้นมันสำคัญที่ว่าเขาไม่เช็คบูโร แล้วก็สมัครได้ทุกอาชีพ ถือว่าเป็นสินเชื่อตัวใหม่แล้วกันนะ ใหม่ มากๆอยู่เหมือนกัน สินเชื่อเงินด่วนที่จะให้คุณได้กู้เงินแบบว่าหลักพัน ใครที่ใช้เงินไม่มากเนี่ย ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีทีเดียว แม้จะเป็นเงินที่ไม่ได้ก้อนใหญ่อะไรมากนักเนี่ย แต่ก็สูงสุดเนี่ยให้คนละหมื่นเลยทีเดียว และที่สำคัญเป็นการสมัครที่ค่อนข้างง่ายได้ สมัครผ่านแอปบนมือถือได้เลย มันง่ายเพราะว่าไม่เช็คบูโร คุณจะสมัครตอนไหนก็ได้ เขาเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฉะนั้นจะบอกก่อนนะว่าการสมัครผ่านแอปเนี่ย อยากให้คุณให้ความสำคัญในเรื่องของการกรอกข้อมูล เพราะว่าในขั้นตอนนี้มันสำคัญมากๆ การกรอกข้อมูลที่ครบถ้วนชัดเจนถูกต้องตรงความเป็นจริงนั้นเนี่ยจะช่วยให้คุณมีโอกาสในการผ่านการอนุมัติได้สูงมากๆ ย้ำเลยนะว่าขั้นตอนนี้สำคัญจริงๆ การอนุมัติเงินของที่นี่ก็ค่อนข้างเร็ว อนุมัติปั๊บเขาจะโอนเงินให้กับคุณ เราจะบอกว่าคุณควรจะดีใจนะ เพราะนี่มันเป็นแอปของคนไทย เราเคยได้ยินแต่ว่าแอปจีนแอปเถื่อนอะไรพวกนั้นเนี่ยเราไม่ค่อยมั่นใจ แต่พอบอกว่าเป็นของคนไทย เป็นของบริษัทคนไทย เขาก็ทำมาเพื่อคนไทยจริงๆ ในเมื่อเขาทำขึ้นมาเพื่อคนไทย คนไทยอย่างเราเนี่ยก็ควรจะใช้บริการเขาด้วย เขาไม่มีหรอกนะที่จะให้คุณโอนก่อน จ่ายค่าโน่นค่านี่ค่านั่น สุดท้ายแล้วก็โกงคุณเนี่ย ถ้าคุณไม่อยากเจอกับปัญหาเหล่านี้ คุณไม่อยากเจอกับเงินกู้นอกระบบที่มันมีดอกเบี้ยโหด แล้วก็มีการทวงหนี้ที่ไร้ความปราณีเนี่ย อยากให้คุณมาที่นี่ สินเชื่อเปดี สินเชื่อเปดีก็จะมีแอปพลิเคชันออกมาแล้วด้วยนะ ซึ่งคุณจะต้องไปโหลดแอปของเขาเนี่ยผ่านลิงก์ผ่านเว็บไซต์ของเขาจะปลอดภัยที่สุด สินเชื่อเปดีก็จะมีสินเชื่ออยู่สองตัว ก็คือสินเชื่อเปดีแล้วก็ สินเชื่อเปดี พลัส ซึ่งตัว พลัส ตัวนี้ มันเหมาะกับคนที่เป็นลูกค้าแบบคนพิเศษเลยทีเดียว คุณอยากจะรู้ไหมว่าคุณเป็นคนพิเศษหรือเปล่านะเนี่ย คุณก็เข้าไปเช็คกับศูนย์บริการลูกค้าเปดีได้เลย ตัว Plus วงเงินจะค่อนข้างเยอะกว่า คือสูงสุดเนี่ยสองหมื่นเลย ระยะเวลาในการผ่อนก็นานกว่าด้วย ส่วนสินเชื่อเปดีซึ่งเป็นตัวหลักตัวแรกๆเลยเนี่ย ก็จะให้วงเงินที่ค่อนข้างน้อยกว่าตัว Plus นะ สูงสุดก็เพียงคนละ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ระยะเวลาในการผ่อนก็จะสั้นกว่าด้วย แต่ว่าดอกเบี้ยเขาจะเท่ากันนะ อยู่ที่เฉลี่ยเลยไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมด้วย เฉลี่ยก็ไม่เกิน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี คือเบื้องต้นเนี่ยนะ ค่อนข้างจะยอมรับเขาเลยนะ ในเรื่องของความสะดวกสบายความรวดเร็วซะมากกว่า เพราะว่าอะไร มันสามารถสมัครได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมัครแบบว่าเขาก็ไม่ให้เราเนี่ยต้องหาคนค้ำ ไม่ต้องเอาหลักทรัพย์ของเรา แล้วก็ไม่เช็คเครดิตบูโรอีกด้วย สินเชื่อเปดีเนี่ยค่อนข้างจะเปิดกว้างกับทุกคนทุกอาชีพทุกเพศทุกวัย แต่ต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ฐานรายได้ก็ตั้งไว้ต่ำมากๆอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ คุณจะรับเงินผ่านบัญชีธนาคารไหนก็ตาม คุณมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ในการรอตรวจสอบก็อยู่ที่ หนึ่งถึงสาม วันทำการ อาจจะช้าจะเร็วเนี่ย ขึ้นอยู่กับความใส่ใจในเรื่องของเอกสารของคุณเนี่ย คุณเตรียมให้แน่นมากขนาดไหน และเอกสารของคุณเนี่ยมันมีความถูกต้องความชัดเจนมากน้อยขนาดไหนด้วย ฉะนั้นเอกสารที่คุณต้องเตรียมนะ บัตรประชาชน เอกสารรายได้ หน้าสมุดบัญชีธนาคาร แล้วก็สถานที่ทำงานที่คุณติดต่อได้ ถ้าคุณรู้สึกกังวลใดๆเนี่ย หรือมีคำถามเพิ่มเติม คุณโทรพูดคุยกับเขาก่อนได้ แต่ถ้าคุณอยากจะโหลดแอป เปดี เลยตอนนี้เข้าไปที่เว็บไซต์ หรือไม่ก็แอดไลน์เข้าไป คุณจะได้ลิงก์การดาวน์โหลดที่ถูกต้อง แล้วถ้าคุณผ่านการอนุมัตินะ คุณจะรู้ได้ทันทีผ่านแอป แล้วเขาก็จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนเข้ามาด้วย